ตอนตีสามกว่าๆที่ภูมะเขือปะทะกันเดือดค่ะระหว่างไทยกับกัมพูชาแล้ววันนี้ตีห้าสิบนาที นาวิกโยธินทหารเรือทำตามสัญญา เปิดปฏิบัติการนะคะตราดพิฆาตไพรีหนึ่งนะคะฟาดเขมรนะคะกัมพูชากระเจิดกระเจิงไปตอนหกโมงกว่าๆนี้ค่ะเนื่องจากว่าเขมรได้ตั้งปืนใหญ่แล้วหันปืนปลายกระบอกปืนมาสู่ตัวเมืองตราดนะคะ ก็มีการปะทะกันแล้วก็มีการคนอพยพกันนะคะสามอำเภอ ก็มีเขมรนะคะที่มาทำงานที่ตราดนี่ก็อพยพด้วยนะคะก็มีการยึดมือถุงมือถือกันเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยในการปฏิบัติการแล้วก็นะคะเราก็จะแบบ เสริมสร้างความปลอดภัยของทางฝั่งทหารเรือด้วยค่ะก็รู้สึกว่าตอนช่วงเช้าจะมีปฏิบัติการสามจุดที่ตราดนะคะตอนนี้นะคะเป็นการยิงกันแบบแนวรบทุกแนวแล้วนะคะ ก็คือแนวชายแดนไทยเขมรตอนนี้ลามมาถึงตราดแล้วนะคะ ภูมะเขือศรีสะเกษนะคะดังนั้นนะคะ ประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนก็ต้องเฝ้าระวังสระแก้วก็ยังไม่นิ่งนะคะยังมีการขน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มา ตอนนี้นะคะ เรากับกัมพูชายกระดับกันแล้วนะคะเมื่อวานดิฉันทราบข่าวว่ามีข่าวว่าเขมรนะคะลาออกจากโรงงานจำนวนมากและจะกลับประเทศเพราะว่าเนื่องจากว่า รู้สึกตัวเองไม่ปลอดภัยนะคะลาออกไปประมาณร้อยกว่าคนมั้งคะแถว โรงงาน แถวแถวนวนครนะคะ แล้วก็แถวแถวเขตอุตสาหกรรมแล้วเขาจะใช้แรงงานเมียนมาเข้ามาแทนดิฉันก็ว่าดีค่ะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็การการเป็นไส้ศึกแล้วก็สายลับไม่ใช่ว่าคนไทยไปไล่ตีเขมรนะคะแต่ว่าการการเป็นสายลับเพราะว่าทหารเขมรก็มาทำงานโรงงานในประเทศไทยค่อนข้างเยอะเราก็วางใจไม่ได้คนที่เป็นอดีตทหารนะคะเพราะว่าเขาอาจจะส่งขุมส่งข่าวไปก็ได้ดังนั้นเราต้องระมัดระวังนะคะว่ามีสายลับเขมรเนี่ยอยู่ในประเทศไทยตามแนวชายแดนหรือเปล่าส่งข่าวในเรื่องการถ่ายภาพหรืออะไรนะคะเพราะว่ามีการจับได้แล้วนะคะเราก็ต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นการยกระดับส่วนนะคะการประชุม ยู เอส ยู เอ็น เอส ซี เนี่ย ก็คือเขมรเหมือนเดิมค่ะเล่นบทเหยื่อนะคะประนามไทยให้หยุดยิงพ่อมึง ตอนตีสองของเวลาประเทศไทยที่ไปประชุมกันตอนตีสามนะคะกว่าๆมึงก็เปิดฉากปะทะกับเรา โอ้โห สำออยซุงแหลตอแหลมากสุดยอดแห่งความแบบสตรอเบอรี่เลยค่ะเขมรเนี่ย แล้วคนไทยที่ไปออกทีวงทีวีนะคะในเครือพรรคส้มยังเน้นสันติวิธีอยู่เหมือนเดิมบ้าบอคอหอยพอก หากว่าเราเนี่ยปฏิบัติการโจมตีตั้งแต่แรกนะคะไม่ให้มันลุกขึ้นมายืนได้เนี่ย ทหารไทยตลอดจนพลเรือนของเราเราจะปลอดภัยถ้าเราเปิดฉากในการที่จะกำราบมันก่อนนี่เราไม่เปิดฉากปล่อยมันเสริมกำลังเสริมกำลังตอนนี้เสริมทุกแนวแบบโอ้โหน่าดูเลยฝ่ายการเมืองทุกพรรคคุณต้องรับผิดชอบนะคะเพราะว่าแรกๆเลยเนี่ยเห็นไหมสันติภาพสันติภาพยิงกันแล้ว โอ้อะไรก็ไม่รู้แพทองธารชินวัตรคุณหนูอุ้งอิงนะคะ ท่านนายกอุ้งอิงนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ท่านนายกเนี่ยต้องแสดงศักยภาพนะคะเพราะว่าท่านเป็น รัฐบาลที่มีความสนิทสนมกับทางเขมรแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นจุดเดือด มันเกิดจากปัญหาอะไร มันเกิดจากเรื่องราวส่วนตัวแล้วลามมาเป็นเรื่องราวของประเทศหรือเปล่า ฉันว่านะมันจะต้องมีการหักอะไรสักอย่างกับทักษิณชินวัตรอืมแต่มันเป็นความลับระหว่างฮุนเซนและทักษิณไงเราก็ไม่มีอาจรู้ได้พอส่งต่อรุ่นลูกคุณมาเน็ตแล้วก็แพทองธาร ฮุนเซนก็เลยจะพังรัฐบาลแพทองธารให้พังพินาศไปเลยแล้วก็จะยึดประเทศไทยด้วยโอ้